และเบรกนี้นะคะ เราจะได้เจอกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะแขกรับเชิญของรายการเรานะคะ วันนี้มาเป็น Girl Group และหลายคนก็รู้จักแน่นอน
อืม
เพราะว่าเคยมาแล้วด้วยนี่
อืม ใช
ซึ่งพวกเธอเนี่ยจะถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการเยียวยาใจนะคะ
่
ไปผ่านการเกี่ยวกับฤดูกาลนั่นเองเออ
อืม
ก็คือไปพบกับ Gamma นะคะ เพลง SummerBreak ค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยพร้อมหวีดหรือว่าแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักในรายการได้ที่ แฮชแท็ก YoungsterXGamma ได้ทุกๆ แพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมดูโชว์กันแล้ว งั้นไปดูโชว์กันเลยค่ะ จาก Gamma เพลง SummerBreak ค่ะ
Move on. Autumn leaves me lonely, dear. เธอบอกว่าแค่ขอพักก่อน You went ahead and moved on. Summer breaks my heart each year. I don't need you by my side. Without you. ฉันก็รู้ ฉันก็รู้ว่าวันนี้ไม่มีใคร ใจมันเงียบงันเกินจะทนไหว เก็บเอาไว้ลึกข้างในความอ้างว้างของดวงใจ ภาพระหว่างเราค่อยๆเลื่อนไป และในวันนี้ฉันนั้นก็ไม่มีเธอข้างกาย ต้องฝืนต้องทนทุกความรู้สึกที่มีข้างใน It was me and you, then you broke my heart in two. Summer skies are still so blue, but it won't bring back the love that I knew. จะบอกว่าแค่ขอพักก่อน You went ahead and moved on. ฤดูเป็นไปแต่ว่าใจฉันไม่ไปไหน จะร้องเพลงนี้ดังๆเพื่อเตือนตัวเองว่าฉันต้องเริ่มต้นใหม่ Move on. Autumn leaves me lonely, dear. ก็คงเหงา ก็คงเหงาเมื่อเราไม่มีกัน Summer breaks my heart each year. จะต้องช้ำอีกกี่ครั้งฉันถึงจะเข้าใจ I'll be right. Move on, let go. ความไว้ใจที่ค่อยๆหลุดลอย ดังใบไม้ที่ค่อยๆร่วงหล่น ถึงแม้วันวานจะทำให้ใจของเราต้องหม่น ก็ไม่เป็นไรยังมีคนอยู่เคีย ข้างกัน ไม่ได้จะลืมมันไป ก็แค่แผลเป็นข้างใน ที่ค่อยค่อยๆจางไป Autumn leaves me lonely dear ก็คงเหงา ก็คงเหงาเมื่อเราไม่มีกัน Summer breaks my heart each year จะต้องช้ำอีกกี่ครั้งฉันถึงจะเข้าใจ It'll be alright Move on Let ฝนเทลงมาคอยฉลอมรอยน้ำตา ร้องไห้ครั้งนี้ถือว่าแทนคำล่ำลา It's no longer you that I need by my side. This is last goodbye. Autumn leaves me lonely, dear. ก็ไม่เหงา ก็ไม่เหงาถ้าเรายังมีกัน Summer breaks my heart each year จะไม่ช้ำอีกต่อไปเพราะฉันได้เข้าใจ I'll be alright. Moved on. Autumn leaves me lonely, dear. เธอบอกว่าแค่ขอพักก่อน You went ahead and moved on. Summer breaks my heart each year. I don't need you by my side. Without you I will be fine. Autumn leaves me lonely, dear. ก็คงเหงา ก็คงเหงาเมื่อเราไม่มีกัน Summer breaks my heart each year. จะต้องช้ำอีกกี่ครั้งฉันถึงจะเข้าใจ It'll be alright. Move on, let go.
และเบรกนี้นะคะ เราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวทักทายแฟนๆเลย
สวัสดีค่ะ พวกเรา
Gamma ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิล่า Gamma ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ ปิงปอง Gamma ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ กริฟฟิน Gamma ค่ะ
สวัสดีค่ะ สกาย Gamma ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีน Gamma ค่ะ
เย้ Welcome back เข้าสู่รายการของเรานะคะ เป็นไงคะ ตื่นเต้นกันอยู่ไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เหมือนครั้งแรกที่เจอเนาะ
เหมือนครั้งแรกเลยเหรอ แต่คือทิ้งช่วงไม่นานเลยนะ เหมือนแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวเอง
เหมือนแป๊บเดียวเองเราแบบมานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้อีกแล้วอืมมาที่คราวนี้มาแบบว่าเพลงช้าเลย สวยๆเลย อยากรู้คอนเซปต์ของเพลง SummerBreak ค่ะ
เพลง SummerBreak ของพวกเรานะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการ comeback ครั้งแรกของพวกเรา เพราะว่าเป็นซิงเกิลที่ สอง
อืม
ซึ่งคอนเซปต์ก็จะมีความแตกต่างจากเพลงแรกนิดนึง คือเพลงแรกเราจะมีความแบบสนุก
อืม
อืม
มุ่งมั่นมันใช่ค่ะ
โอ้
ของเพลง SummerBreak ของเราในครั้งนี้ก็จะมีความอ่อนหวานขึ้นหน่อย
สุดๆอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือมันจะเกี่ยวกับการที่เราก้าวข้ามสิ่งที่เราเจ็บปวดมาค่ะ เหมือนเป็นการฮีลใจค่ะ
อืม
แล้วก็พอเวลาผ่านไปเราก็จะ move on จากเรื่องที่เราเจ็บปวดได้ค่ะ
อื
อ่า
มมีที่มาที่ไป
ใช่
ใช่เพราะว่าในในนั้นเหมือนแบบพูดถึงเรื่องของการ move on อะไรอย่างงี้เยอะเลยอืม
ใช่ก็คือตัวตัวเนื้อเพลงเนี่ยก็จะแบบเหมือนพูดถึงฤดูเยอะค่ะ จะมีคำว่า summer มีถึงคำว่า
อืม
autumn
อ่
อ๋อ
ก็เหมือนการจบฤดูแล้วก็เริ่มต้นฤดูใหม่เหมือนเป็นการแบบเริ่มต้นใหม่เหมือนการ
า
move on ไปอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ก็คือหมดฤดูนี้ปุ๊บเราก็ค่อยไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่าง
ใช่
เออ
งี้เออ
กลับมาสดใสอะไรแบบนี้
ใช่
เราเห็นว่าคือในนั้นใช่ไหมคะเป็น
ค่ะ
sad summer
อืม
แล้วก็คือเปลี่ยนเป็น happy summer ด้วย
อืม
อืม
คือทำไมถึงต้องเป็นฤดูร้อนคะ
เออ โอ้จริงๆฤดูร้อนนี่เหมือนจะเป็นฤดูที่ทุกคนคิดว่ามันอบอุ่นมันสนุกสนานใช่ไหมคะแล้วมันก็เป็นฤดูพักร้อนด้วยพักผ่อนก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้ไปเจอ
อืม
memory ต่างๆของตัวเองอะไรอย่างนี้มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์
อืม อืม
เหมือนช่วงนี้ก็เลยเป็น sad summer ที่ให้ทุกคนได้ไป explore memory ที่เศร้าของตัวเองแล้วสุดท้าย
อ่า
เราก็ค่อยๆก้าวข้ามผ่านกลับมาที่ happy summer ที่เป็นแบบความอบอุ่นของฤดูร้อนอีกที
อ๋อโอ้โอ้แต่ก็จริงนะแบบ
ใช่
summer มันคือแบบช่วงที่เราแบบว่าได้พักผ่อนด้วยได้ใช้
ใช่
เออ
เวลาเยอะ
ใช่
จริงจริง
อยู่ อืม อย่างที่บอกเลยว่าเพลง อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นคะ
โชว์เซลล์แล้ว อย่างที่บอกอย่างที่บอกเลยว่าเพลงนี้แบบว่าพูดถึงฤดูต่างๆ แต่ละคนชอบฤดูไหนมากที่สุด
ว้าว
เออ
อันนี้อันนี้คือฤดูทั้งโลกหรือว่าแค่ประเทศไทยคะ
เอ้ย
ถ้าประเทศไทยเราก็จะต้องชอบอยู่ฤดูเดียวเลยนะฤดูร้อนนะ
โอเคก็ถ้าเริ่มจากหนูหนูชอบฤดูหนาวค่ะ
อืม
อืม
ใช่เพราะฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูหนาวที่แบบว่ามันเย็นสบายเนาะใช่แล้วก็ชอบแต่งตัวด้วย
อืม
โอ
ใช่เราจะเป็นฤดูเดียวที่เราจะได้ใส่แขนยาว
้ อ่ะถูก
อ๋อ
โดยที่ไม่ร้อน
เออ
จริง
ใช่
จริง
อันนี้ถูกหนาวเบอร์ไหนที่เราชอบ
ไม่ต้องหนาวมากก็ได้ค่ะเอาหนาวแบบหนาวเย็นๆก็พอ
เอาเอาแต่งตัวสวยๆพอ
เอาแต่งตัวสวยๆก็พอหนาวกว่า
อ่
โอเค
นี้น่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
า
อ่า
ค่ะ
อ่าไปต่อที่ใครดีคะ
อ่าปิงปองก็ได้
ปอง
ส่วนตัวปิงปองชอบฤดูร้อนค่ะ
โอ้
ใช่
ย
อืม
เพราะว่าชอบอาบน้ำเย็น
อ๋อคือมันสดชื่นอะไรอย่างงี้
<laughs> แล้วก็ ใช่มันสดชื่นแล้วก็ชอบพวกเทศกาลสงกรานต์อะไรประมาณ
อ่
อ่าเออ
นั้นค่ะใช่
เอ้ยอันนี้จริงชอบเหมือนกัน
ใช่
เอ๊ะ
ฤดูร้อนเราได้แต่งตัวด้วยไง เดี๋ยวหนาวแล้วเดี๋ยวเราเซลเซล
อืม
อ่าใช่
อ่ะต่อเลยค่ะ พี่จีน
ของจีนชอบ autumn ค่ะฤดูใบไม้ร่วง
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าชอบบรรยากาศของสี
อืม
อืม
ใบไม้ที่กำลังจะร่วงแบบมีความอบอุ่น
อืม
แต่ว่าอากาศก็ยังเหมือนแบบเย็นสบาย แล้วก็ส่วนตัวจีนชอบกลิ่นแบบพวก cinnamon กลิ่นฟักทองกลิ่นเครื่องเทศอะไรพวกเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าช่วง
อ่า
autumn จะเป็นช่วงที่เรา นึกถึงกลิ่นเหล่านั้นแล้วก็บรรยากาศใช่ค่ะ
อืม อืม ชอบฤดูไหนคะ
ของสกายชอบฤดูหนาวเหมือนเวลาเพราะว่า
เอ้ย อ่าเพราะอะไร
สกายเป็นคนขี้ร้อนมาก <laughs> ขี้ร้อนมาก
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็ชอบช่วงปลายปี ชอบแบบช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างงี้
อืม
มันจะเป็นช่วงแบบ
เออ
festive แบบทั้งเมืองก็จะตกแต่งแบบคริสต์มาสอย่างงี้
คริสต์มาสอืม
แล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบถึงมันจะหนาวแต่ก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นด้วยแบบบรรยากาศหลาย
บรรยากาศอ๋อ
ๆ อย่างด้วย ก็เลยชอบปลายปีแบบฤดูหนาวที่สุด
โอ้แต่ถ้าปลายปีมันหนาวมันดูไปกับเทศกาลอยู่นะเพราะว่าจะตกแต่งหิมะแต่ว่าถ้าเมือกก็ไม่ได้อยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ มันเข้ากับคริสต์มาส
ของฟินก็ชอบฤดูร้อนเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกชอบความ
อืม
fresh ความสนุกแบบ
อืม
ผจญภัยของวัยรุ่นอะเนาะเวลามันร้อนแล้วรู้สึกแบบได้ออกไปทำอะไรเยอะแยะมากมาย
อ่าจริง
มันได้ enjoy
ใช
ใช่่
ค่ะ
อืม แต่ละคนก็แบบว่าชอบแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้อืม
จริงคนเรามีหลายความคิดอะไรแบบนี้ แล้วความยากของเพลงนี้ล่ะคะแบบยากตรงไหนบ้าง
โอ้โห
ความยากของเพลงนี้จริง ๆ ก็เยอะนะคะ
หลายอย่างเลย
อายกตัวอย่างอย่างแรกแล้วกันเป็นเรื่องเต้นค่ะ ที่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงช้า
อืม
แล้วก็เป็นซิงเกิลที่สองของเรา แต่ว่าก็เต้นยากไม่แพ้เพลงแรกเลยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้เราก็มีการใส่การเต้น house แล้วก็มี footwork มากขึ้นนะคะ ก็ทำให้สลวนกันบ้างเวลาเต้นใช่
อ๋อ อ่ะแล้วคิดว่าเพลงไหนยากกว่ากันคะ
คิดว่ายากคนละแบบแล้วกันค่ะใช่
โอ้ เพลงนั้นจะแบบสับๆเนาะเออ
ยาก ใช่ค่ะ
เร็วปุ๊บปุ๊บนี้จำได้
อ่า อันนี้ก็จะเป็น feel แบบว่า footwork เยอะขึ้นหน่อยค่ะ
อื ม
ก็เรื่องอารมณ์ด้วยเนาะ
อ่าก็มีเรื่องอารมณ์ที่ว่าเพลงแรกก็จะเป็นแบบหญิงสาวแข็งแรงมั่นใจใช่ไหมคะแต่ว่าเพลงนี้ก็จะออกไม่ทุกข์เกินแล้วก็ไม่สุขเกินก็ต้องหากึ่งกลางระหว่างเพลงให้เจอค่ะ
อืม อ๋อโอ้ใช่ต้องใช้
ใช่
inner อยู่นะเออ
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงอารมณ์แบบ medium rare
อ่า
มี
กลาง
อ่ะอ่ะ
กลาง
แบบ
อย่างนั้นเลย
เข้าใจได้ เออ อย่างงี้พูดพูดถึงท่าแล้วเขาบอกว่าท่ามันยากอ่ะ
เออ
จะให้สอน challenge แต่ขอเป็นท่ามืออย่างเดียว
ๆใช
เออ
่
อ่ะ ขอดูหน่อย
ให้เม
ไอ้
ยัง
ล่า
ที่เป็น intro ตอนเริ่มใช่ไหมคะ
ไง
ใช่ขอเป็นท่ามือแบบ challenge เลย
อ่าโอเค
พอสองรอบรอบแรกเอาช้าๆก่อน
อ่าได้
ได้ มา
ต้องยืมจากน้องท่อนน้องปิงปองด้วย
โอเค
ได้ค่ะ
อืม
ขอเสียงหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่สาม
เธอบอกว่าแค่ขอพักก่อน You went ahead and moved on ฤดูเปลี่ยนไปแต่ว่าใจฉันไม่ไปไหน
อ่า
พี่เชียร์คิดว่าเราสองคนจะรอดไหม คือเราสองคนจะรอดไหม
พี่จะขออีกทีแบบทีละท่าเลย
เอาเอาเอาทีเอาทีละ step อะไรแบบนี้
ได้ได้ได้
เริ่มละ
ฮะ
อ่าแต่
แต่ขวาก่อน
อ๋อ
แล้วก็มา
อ่า
อ่า
แล้วก็เอาข้างนี้ไว้ข้างนี้ซ้ายไว้เหมือนเดิมเอาขวาพลิกลงมา
อ่า
ใช่
มือล็อกละ
ใช่
อ่า
ประกบกันหลังมือประกบกันค่ะ แล้วก็หมุนให้ซ้ายอยู่ข้างหน้า
ไซส์ไหนวะอ๋อ
แล้วเราก็จะใช้นิ้วมือเวฟลงมา
นี่ อ่า
แล้วหลังจากนี้คือ ขวาเนี่ยเราจะเอาเป็นนิ้วชี้อย่างนี้ แล้วก็วนมาวาง
วนมาวาง
แต่ว่าซ้ายอ่ะจะรวบอย่างนี้
ฮะ
ใช่ มันก็จะรวมกันแบบว่าพออย่างนี้ใช่ไหมคะ
จริงก็คือ
เป็นไอเจอกันตอนจบไม่เป็นไร
อ่าเราจบเราได้เริ่มจบแค่นั้นแหละ
แล้วก็เอาขวามาไว้นี่ที่สองใช่ค่ะ แล้วก็แบมือทั้งสองข้าง พร้อมกับตั้งซ้ายขึ้น
อ่า
ใช่ แล้วเราก็เอาขวาเนี่ยขึ้นมาหามือซ้ายข้างบนใช่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาข้างซ้ายเนี่ยทำเป็นมือ I love you อย่างนี้
I love you
ข้างขวาจะจิ้มลง
ฮะ
จิ้มลงที่
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้
อย่างนี้
จิ้มลงนี้
เจอคนตามไม่ทันแล้วค่ะ
ใช่
บรรยากาศเงียบงัน
อ๋อ
แล้วก็เลื่อนขวามาชี้นิ้วโป้งค่ะ
นั่น
ใช่ และพอคือพอนิ้วโป้งเรามาติดกันใช่ไหม แล้วก็เอานิ้วโป้งอ่ะเป็นจุดบนขึ้นมา เก็บนิ้วก้อยเป็นสามเหลี่ยม
อ่า
เก็บนิ้วก้อยด้วยอ่าใช่ นี่ได้
อุ้ยอ่ะ
เรามาเจอกันตอนจบ
อ่ามาถ่ายรูปอ่า
อีกสองท่าหลังจากนั้นนิ้วโป้งก็ยังติดกันอยู่ แล้วก็จะอธิบายยากจังอันนี้ ขวาจะกางแค่นิ้วกลางออกมา ซ้ายพลิกเหมือนกันพลิกลงมาเป็นนี้
ใช่
ใช่ หลังจากนั้นก็จะหมุนมือแล้วก็ส่งนกออก
อ่าส่งนก
อาจจะได้แค่ส่งนก
ทั้งความปกติ
โอเคไปลองนะ
ห้าหกเจ็ดแปด
เธอบอกว่าแค่ขอพักก่อน You went ahead and moved on ฤดูเป็นไปแต่ว่าใจฉันไม่ไปไหน
เจอกันตอนจบ
อาจจะเป็นไฮไลท์ไฮไลท์
อ่าจบแล้วเหรอ แต่เราจบทันนะเมื่อกี้
เออจบจบท่านี้ได้
เมื่อกี้หนูจบทัน
ใช่เจอกันตอนจบถือว่าไม่เป็นไร
โอเค โอเค
โอเค
โอเค มามากลับมาที่ท่อนของ Killing Part กันบ้าง อยากรู้ว่าเพลงนี้เนี่ย Killing Part คือท่อนไหนคะ
ท่อน Killing Part ของเพลงนี้ส่วนตัวจินมองว่าน่าจะเป็นท่อน Bridge ค่ะ
อ่าใช่
เพราะว่าด้วยความที่ทางเพลงมาเนี่ยเรามาในสไตล์ของความนุ่มนวลแบบสดใสแล้วก็ไม่ใช่สดใสสิแต่ว่ามีความแบบเนิบๆใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างท่อน Bridge เนี่ยมันจะเป็นท่อนที่เราใช้พลังเสียงมากขึ้น แล้วก็เป็นท่อนที่เหมือนแบบ energy ของเราจะแบบเหมือน level up ขึ้นมาใช่ เป็นท่อนแบบเหมือนท่อนแบบ
Climax
เขิม
โชว์สักนิดไหมล่ะ
ใช่
เอ
เออสักนิด
เอออยาก
อ
นึง
เห็นนะ อยากเห็นนะ
ได้ นี่เป็นการร้องครั้งแรกไหม
เออร้อง bridge ครั้งแรกโชว์ครั้งแรก
Summer Break ใช่
มา
นะ five six seven eight
ฝนเทลงมาคอยฉโลมรอยน้ำตา ร้องไห้ครั้งนี้ถือว่าแทนคำล่ำลา
It's no longer you that I need by my side. This is last goodbye.
ว้า
เสียงดีมากแต่ละคน
ว ถู
ฟังแล้วแบบเคลือบแบบเคลือบหูทองเลยเฮ้ย
ก เออใช่หูเคลือบทอง
เครื่องหูทอง
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
หู
เราอยากเล่นมุก เราอยากเล่นมุก
อ่า
โอเค
ไม่เป็นไรนะ โอเค
เออ
มาพูดถึงบรรยากาศตอนถ่าย เอ็ม วี กันหน่อย
โอ้
เออ
สนุกสนาน
ดู summer สุดๆไปเลยยังไง
ใช
สุด
สนุกไหมคะหรือว่ามีอุปสรรคอะไรไหม
่ สนุกนะ
ก็จริงๆ ตอนถ่าย เอ็ม วี มันถือว่าเป็นการออกกองต่างจังหวัดครั้งแรกของพวกเรา
ใช
ก็คือเหมือนเป็นแบบทริป
่
ด้วยกัน ห้า คนครั้งแรกก็จริงๆ
อืม
สนุกมาก เพราะว่าเราไปถ่ายที่ทะเลด้วยค่ะบรรยากาศมันก็จะค่อนข้างแบบ
อ่า
summer beach แบบว่าสนุก
ใช
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆ
่
อุปสรรคก็อาจจะเป็นเพราะเราถ่ายที่ทะเลเนาะแดดมันก็จะแรงแล้วก็ลมก็จะค่อนข้างแรงมาก
อืม
ๆแรงมาก
ใช่ค่ะ พี่ๆช่างผมก็จะต้องแบบเข้าชาร์จ
เข้ามา
เข้าชาร์จเราตลอด
ตลอด
เพราะแบบจะถ่ายแล้วลมก็จะแบบ
โอ้จริงแบบ
พัดใช่
ไปปั่นมา
ยากอยู่นะที่ทะเล
ใช
แ
่
เออปล่อยผม
ล้วแล้วตอนปั่นจักรยานด้วยกันอันนั้นไม่ยากเลย
โอ้ย
อันนั้นดูยากนะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ อันอันนั้นน่ากลัวมาก คือจริงๆอ่ะสกายอ่ะปั่นจักรยานเป็น แต่ไม่เคยปั่นจักรยานแบบที่มีคนข้างหลังได้ด้วย
มีสองคนใช่ไหม
เออมันต้องสามัคคีกันป่ะ
ใช่
ใช่
แล้วคือเป็นตอนที่แบบปิงปองอ่ะซ้อนท้ายสกายใช่ไหมคะปิงปองบอกว่าพี่สกายฟังปองนะ
อืม
พี่สกายใจเย็นๆ พี่สกายทำได้ มองไปข้างหน้า แล้วก็
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
พี่ทำได้
จริงเราเชื่อไหมหนูเป็นคนที่ขี่จักรยานไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่
เราต้องซ้อนเราจะเห็นว่าค่อนข้างเกรงอย่างนี้
ก็อยู่ตรงกลางใช่ไหม
ที่ตรงกลางแล้วก็เลย save หน่อย
แต่ว่าตรงกลางโอเค
อ๋อ
ให้พี่มิล่าแบกสามคน
โอเค ยากมาก ก็เป็นหน้าที่ของคนที่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังไปอะไร
ใช
ถู
อย่างเงี้ยอ๋
่
ก
อเข้าใจได้
ให้คนข้างหน้าข้างหลังรับผิดชอบ
โอ้
โอเค
ถูก
แต่ตอนแรกทุลักทุเลมากนะคะก็คือแบบพี่เขาจะต้องมาแบบช่วยประคอง
จับก่อน
ใช
ตอนที่มันจะมั่นจะออกตัว
จะ จะมาออกตัว
ใช่เพราะจังหวะออกตัวมันคือแบบทุกคนแบบ
เออ
<gasps> จังหวะไหนขาเท่ากันไหมนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะเราต้องปั่นสองจักรยานพร้อมกันด้วย
ใช่แล้ว ใช่ให้แบบคู่กันไปแล้วหน้าก็ต้องสวยด้วยแล้วก็ต้องมีท่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม ยากอยู่ยากอยู่
เลยยากอยู่ค่ะ
โอเค
อืม
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าสนุกมากๆ แต่เอ็ม
อืม
วี นี้ก็คือเป็นการอยู่ด้วยกันแบบครั้งแรกไหมที่ต่าง
ใช่
ใช
จังหวัดอะไรอย่าง
่
ครั้งครั้ง
นี้เออเราได้เจออะไรกันบ้างคะ มีเรื่องเล่าไหม
โอ้
ว้าว
เยอะ
มีมี
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
อย่างที่พี่สกายบอกนะคะ เพราะว่านี่เป็นการออกกองต่างจังหวัดครั้งแรกของพวกเราก็ทำให้เราได้คุยกันเยอะมากมากๆแล้ว
อืม
จริง
ก็สนิทกันมากๆขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วงตอนกลางคืนที่ว่าเราจะนอนกันใช่ไหมคะ จริง ๆ ห้องมันแบ่งออกเป็นสองห้อง
อื
มี สาม กับ สอง คน พี่มิล่า พี่กิฟฟิน แล้วก็พี่จีนนอนด้วยกัน แล้วก็ปิงปองกับพี่สกายนอนด้วยกัน แต่ว่าพอถึงเวลานอนอ่ะ ปิงปองกับพี่สกายย้ายมานอนห้องที่ สาม คนนอนกัน แล้วก็กลายเป็นว่าห้องนั้นนอน ห้า คน
อัดกัน
ใช่
สามคนนอนเตียงเสริมข้างล่าง
แต่สองคนนอนข้างบน
เตียงใหญ่
คืออบอุ่นเกิน
ใช่
คืออย่าอย่าห่างกัน
ไม่ห่างเลย
ต้องอยู่ด้วยกัน
Deep Talk แล้วก็ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของหลาย ๆ คนที่แบบเออเราก็ยังไม่เคยเห็นใช่เพราะแบบได้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมทำงี้อ่ะเอออะไรแบบนั้นค่ะใช่
เช่นเช่นเช่น
อะอย่างเช่น อยู่ๆพี่กิฟฟินก็นอนลงไปบนพื้นที่ไม่ใช่พื้นแบบ เป็นเป็นไม่ใช่พื้นเตียงเสริม แต่เป็นพื้นที่เป็นพื้นจริงๆอะค่ะ แล้วก็นอนบิดไปบิดมา
ปวดหลังเราต้อง
ยืดหรือเปล่า ยืดหรือเปล่า
ใช่ยืดค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็แบบดึกแล้ว แล้วอยู่ๆพี่เขาก็ลงไปยืดหนูก็เลย
พี่แกก็บิดอย่างเงี้ยเหรอ
กลัวใช่
โอเค โอเค เข้าใจได้
ใช่
ได้ได้
โอเค แต่ว่าในแบบว่า dance performance อย่างนี้ มันเป็น long take เลยใช่ไหม เราต้องมีการปาเขาเรียกว่าหิมะหรือว่าใบไม้อะไรอย่างเงี้ย คือมันยากป่ะ
ใช่ยากมาก
ยากมาก แล้วมันกี่ take
โดยเฉโดยเฉลี่ยน่าจะประมาณแบบห้า take
ห้า take
หรือใช่ โดยประมาณอันนี้คือเฉลี่ยเฉลี่ยใช่
ใช่ คือมันจะเป็น long take ที่แบบว่า invisible cut ใช่ไหมคะ พอหมุนไปรอบนึงเขาก็จะหมุนอีกรอบนึงเพื่อที่ cut เราไปอีกฤดูนึง ซึ่งอย่างซีนเนี้ยค่ะเขาปาใบไม้ประมาณโอ้โหเป็นซีนที่ใช้เวลาเยอะที่สุดเลย
ใช่ ด้วยความที่แบบเป็นเริ่มเพลงด้วย intro ด้วยมันก็เลยแบบ
ต้อง
เหมือนมีสองครั้งที่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโอเค ใช่โดยทำแบบเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆใช่
ก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีจังหวะที่ซักซ้อมมากับพี่ตากล้องพี่ทีมงานด้วย แล้วก็บวกกับว่า position มันก็จะต้องเป็นถ้าเกิดว่ามันไม่ดีเนี่ยก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย
ใช่
แล้วก็มีการนัดก่อนถ่ายจริงด้วย ว่าแบบต้องซ้อมกันก่อนใช่
ใช่แล้วภาพในหัวทุกคนต้องแบบชัดด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ท้าทายมาก
สุดๆซีนหิมะก็คือเข้าหน้าเข้าปากทุกคน
อร่อยเลย
ภาพมันดูเหมือนแบบข้างบนลงมาข้างล่าง แต่ความเป็นจริงคือมันทะแยงทะแยงเข้าหน้าหมด
คือถ้าทากอก็คือติดเลยเหรอ
ติด
ติด
ใช่
โอเค สุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยว่าเพลงนี้ควรฟังตอนไหนมากที่สุดค่ะ
ว้าว
เออตัวแทนขอหนึ่งคน
จริงๆ เพลงนี้เชื่อว่าเป็นเพลงฟังสบายๆ อาจจะฟังได้ทุกๆเวลาเลย แต่ว่าพวกเราคิดว่าถ้าแบบอินที่สุดน่าจะเป็นช่วงขับรถ อาจจะเป็นตอนกลางคืน หรือฝนตกอ่าแล้วก็แบบฝนเทลงมา
โอเค
กำลังบิวเลย
กำลังบิวกำลังบิว
กำลังบิว
แล้วก็ช่วงที่อาจจะรู้สึกเศร้า
อ่า
ด้วยความที่เนื้อเพลงเราเป็นการให้กำลังใจเนาะแล้วก็เป็นการที่แบบบอกทุกคนว่า เอ้ย เรื่องที่มันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้เดี๋ยวมันก็จะ move on ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพลงที่เหมาะกับคนที่อยากจะฮีลใจตัวเอง อยากจะ move on
on แล้วก็
ฟังได้เหมือนกัน
ฟังได้หมดเลย
โอเคค่ะ และเบรกหน้านะคะ เราจะมี challenge สนุกๆเอออาจจะเป็นอะไรใหม่ ๆ หรือเปล่า นี่ ก็ต้องรอติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นอะไรค่ะไว้เจอกันเบรกหน้าค่ะ
และเบรกนี้นะคะ เราก็มี challenge สนุกๆจากฮานามิมาเล่นกันค่ะ
ใช่
ซึ่ง challenge ของเรามีชื่อว่าอะไรคะ
Speed คูณสอง
เออ อะไรใหม่ๆ วันนี้เป็นอะไรใหม่ๆ
เป็น speed อย่างเดียวเหรอคะ
ถ้าอย่างเดียว
เป็น speed อย่างเดียวเลย ถ้าเพลงมาช้าแล้วเราก็ทำให้เร็วไปเลยทั้งเพลง ใช่ ก็คือต้องเต้นเพลง SummerBreak แบบว่าคูณสองจนจนจบ แล้วพิธีกรสองคนจะตัดสินเหมือนเดิม
อย่างนี้เลย
ดูจากท่าเมื่อกี้แล้วนะ
เอาต้องอย่างนี้เราต้องอย่างนี้ โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราดูก่อนรายการว่าจะอย่างนี้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวให้ blocking กันก่อน
ได้เลยค่ะจัดไปมามาสู้ๆนะทุกคน
สู้
สู้ๆนะคะทุกคน
อันนี้คืออะไรใหม่ๆมา
อะไรใหม่ๆมา
อะไรใหม่
อ๋อถือไมค์มาด้วยใช่ไหม
ได้เลย
ได้เลย
สามารถกรีดกรารได้เลยเต็มที่
ๆเออเต็มที่เลย
อ่า
โอเค
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเนาะสามสองหนึ่งไปกันเลย
เลยเหรอ เลยเหรอ
ฉันก็รู้ฉันก็
อุ๊ยอยากเห็นอะ
ไม่ทันดูใจมันเงียบงันเกินจะทนไหวแค่บอกไว้และข้างในความอ้างว้างของดวงใจภาพระหว่างเราค่อยๆเดินไปและในวันนี้ฉันนั้นต้องไม่มีเธอข้างกายต้องฝืนต้องทนทุกความรู้สึกที่มีข้างใน
เห็นภาพ
It's me and you and you broke my heart in two. Summer skies are so blue. But I don't bring back the love that I knew. You went ahead and moved on. แต่เธอเป็นไปแต่ว่าใจฉันไม่ไปไหนจะร้องเพลงนี้ดังๆเพื่อเตือนตัวเองว่าฉันต้องเริ่มต้นใหม่ Move on. Oh, don't leave me lonely, dear.
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ยากนะทำเป็นเล่น
ไม่ อันนี้ยากจริงนะ
ยากมาก Move on, let go. ความไว้ใจที่ค่อยๆหลุดลอย
มาถือว่าคุณปั๊บปั๊บ
และหัวใจที่ค่อยๆล่วงหล่น
ไม่ลุ่งหล่น
ถึงแม้วันวันจะทำให้ใจของเราต้อง
ออกผิดเลย
ไม่คงอยู่เคียงข้างกันไม่ได้จะลืมมันไปก็แค่เธอเป็นคนไหนที่คอยคอย Autumn leaves me lonely
ทุกเพลงเลยทุกคน
Summer breaks my heart each year จะต้องช้ำอีกกี่ครั้งฉันถึงจะเข้าใจ I'll be alright.
มาทุกคนระวังนะฮึบฮึบฮึบ
ร้องไห้ครั้งนี้ถือว่าแทนคำลำลา It's no longer you that I need by my side. This is last goodbye.
โอเคท่อนพัก
ก็ไม่เหงาก็ไม่เหงาถ้าเรายัง
จบแล้ว
กัน Summer breaks my heart each year จะไม่ช้ำอีกต่อไปเพราะฉันได้เข้าใจ I'll be alright. Move on. Autumn leaves me lonely dear เธอบอกว่าแค่ขอพักก่อน You let your head and move on. Summer breaks my heart each year
จะโอกาสกับพักเหนื่อย โอ้ยโอ้ย
Breaks my heart each year จะต้องช้ำอีกกี่ครั้งฉันถึงจะเข้าใจ It'll be alright.
Go.
Move on, let go.
เป็นไงเพลงของเราแบบคูณสองแล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้อันนี้คือ how to move on ให้เร็วขึ้น
เออ move on ให้เร็ว
move on เร็วเลย
อันนี้ดี อันนี้ดี
โอ้
เหมือนเวอร์ชัน sped up อะเหมือนที่เขาเอาเพลงไปคูณสองแล้วแบบ
ใช่
ใช่แฟดเลยอ่ะ
ตอนนี้พูดไม่ออก
แล้วแล้วยังเป๊ะกันอยู่
เออ
ถือว่าเหนื่อยมาก
ยังยังเป๊ะกันอยู่นะ
ยังเป๊ะกันอยู่
ถือว่าเก็บครบ
ว้า
หน้าหนูไม่ได้เลยหน้าคือไม่ได้เลย
งั้นเดี๋ยวให้ตัวแทนฝากผลงานละกันค่ะ
ใครเหนื่อยน้อยสุด
ใครเหนื่อยน้อยสุดเอ่ย
น่าจะไม่มีอะตรงนี้
อาจจะไม่มี
ค่ะก็ฝากผลงานเพลง SummerBreak ของพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุก streaming platform แล้วค่ะ แล้วก็มิวสิกวิดีโอสามารถติดตามได้ทาง YouTube Persona Entertainment ได้ค่ะ
อันนี้แอบพูดเร็วนะคะ
อ๋ออ๋อยัง
ยังคูณสองอยู่
จังหวะยังติดอยู่
คือเครื่องเดียวอ่ะ ใช้ให้ครบ
เออใช่
เต้นเหมือนคนใจร้อน
แล้วก็สามารถติดตามพวกเรา Gamma ได้ทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยค่ะ Gamma Official ค่ะพวกเราห้าคน
วันนี้ต้องขอบคุณ Gamma มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็มาเล่น challenge สนุกๆกับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะงั้นพวกเราก็ขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยละกันนะคะ ฝากติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TikTok Instagram ทางช่อง Mono twenty-nine Music Station ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณฮานามิด้วยนะคะ ที่มี challenge สนุกๆ มาให้เราเล่นกันในวันนี้ค่ะ แต่เสียดายมาก ๆ เลยนะคะ ที่หมดเวลาลงแล้วในรายการ Youngster Idol Chit Chat รายการที่ชวนเพื่อนๆมา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุดๆ แถมยังมีโชว์ปังๆเตรียมมาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วย
และสามารถพบกับพวกเราได้ทุกวันพฤหัสหกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station สาม บี บี Giga ที วี กด สองศูนย์สอง AIS Play กด สามศูนย์สี่ และเรานะคะก็ยังมีไลฟ์สดในช่องทางของ Facebook ของ Mono ยี่สิบเก้า Music Station อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะ